ทรงห้นเหรอครับแม่นี่ ขึ้นคอกแท่นตัวเก่านะครับ นี่แหละครับ ยานมไปแล้วตัวนั้นเอาลงไปแล้วเอาตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ยส่งเล่นน้ำแล้วมือนี่ ร้อยสิบสองร้อยสิบสามมือครับ เล่นน้ำย้อนฮ้อนหรือห้น <laughs> เดี๋ยวมือเว้นนี่ก็ออกมาเบิ่งอีกเที่ยนึงครับ ครับ เออ มีเพื่อนสมาชิกถามอยู่ด้วยว่า เป็นหยังคือต้องเอาหมู แม่พันธุ์นี่เป็นหมูสองสายเอาหมูสามสายเฮ็ดแม่พันธุ์ได้บ่ เพื่อนสมาชิกว่าจังใดครับเฮ็ดได้บ่ มีอยู่เด้บ่แม่นว่าอันเฮ็ดบ่ได้เด้ บางคนเขาเจ้าเนาะบ่บ่ได้ซีเรียสเรื่องสายพันธุ์อีหยังเขาเจ้าก็เอาหมูแม่พันธุ์เอ่อเอาหมูสามสายนะครับหมูสามสายก็คือนี่แหละลูกลูกหมูสามสายเนี่ยเอามาเฮ็ดแม่พันธุ์นะครับผม เพิ่นเลี้ยงเองขุนเองนั่นแหละครับ <coughs> แล้วเป็นหยังเฮ้อ เป็นหยังเฮาจังต้องเป็นหมูสองสาย แม่พันธุ์เอามาเป็นแม่พันธุ์ มีเหตุผลอันใดเนี่ยครับผมเว้าเว้าสู่กันฟังเนี่ยอยู่บ้านนี่ เอ่ออยู่บ้านนี่เนาะอันพ่อกับแม่เพิ่นว่าจังซี่เพิ่นเว้าสู่ฟังว่า หมูสองสายเนี่ยเอ่อสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์สายเลือดพันธุกรรมน่ะเขาสินิ่งกว่านะครับผมลูกเขาน่ะสิ สิสิล้วนสิอันนั้นกันดีนะครับบ่มีความผิดปกติเอ่อ ทางพันธุกรรม บ่ค่อยพิการนะครับบ่มีบ่บ่ผิดปกติ ในการคลอดนะครับผม เชิงการ สำคัญที่สุดที่พ่อนี่เว้าพ่อกับแม่นี่เว้าก็คือ คันเป็นหมูที่เฮาขุน นะครับยังเป็นลูกสามหมูสามสายมาแล้วนั่นเขาได้รับการผสมพันธุ์ ทั้งสามสายเลือดมาแล้วนั่น มันเป็นหมูที่พัฒนานะครับในส่วนของกล้ามเนื้อนะครับผมบ่ได้เน้นเรื่องโครงสร้างนะครับผมโครงสร้างบ่นั่นปานใดนะครับกล้ามเนื้ออีหยังที่ใหญ่นะครับ การออกลูกนะครับสิมีปัญหาในการออกลูกเพราะว่าโครงสร้างของเขาอะ น้อยนะครับกระดูกเชิงกรานสำคัญที่สุดของอันการออกลูกหมูน้อยนี่หมูน้อยเอ่อหมูแม่พันธุ์ออกลูกเนี่ยคือกระดูกเชิงกรานนะครับ คลิปก่อนเนี่ยมีหลายคนนะครับผู้มีความรู้เพิ่นเพิ่นแนะนำแหละละว่า เขาเอิ้นว่าหยังก็วันว่าบ่อันนี้ แม่นน้อยก็บ่มีผล มองที่มีผลในการคลอดลูกก็คือกระดูกเชิงกรานครับคันกระดูกเชิงกรานเขาแคบเนี่ย ยากครับยากเลย บ่บ่สามารถที่จะให้ให้ลูกนะครับยิ่งคันเป็นลูกตัวใหญ่นี่สายกล้ามสายหยังแล้วนี่ ออกยากแห้ง เป็นปัญหาเลยครับคันออกบ่ได้นี่ก็คืออืม นั่นแหละครับอย่างที่รู้กัน นะครับ หลักๆเลยก็คือนี่แหละครับที่ที่อยู่บ้านนี่เบิ่งก็คือการออกลูกยากออกลูกง่ายของเขาเนี่ยแหละพันธุกรรมบ่นิ่งนะครับ เกิดความเอ่อ อย่างก็เขาเอิ้นเลือดชิดนี่ไหมเออเลือดชิดนะครับเลือดชิดก็คือ หมูพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ที่เป็นพ่อแม่เดียวกันมาผสมกันนี่แหละ เกิดความผิดปกติของเอ่อ ของลูกเขานะครับผมก็เลยนั่นแหละครับก็เลยเป็นที่มาของการเอาหมูแม่พันธุ์เนี่ยเป็นหมูสองสายนะครับแลนเลดผสมลาสไว้แล้วเอาสายพันธุ์ดูล็อกนั่นเป็นสายสายพันธุ์สุดท้ายนะครับผม เอออีกอันนึงครับผมที่ ที่คุณหมอเพิ่นเพิ่นให้ความสำคัญนะครับ เพิ่นว่าดูล็อกนะหมูดูล็อกนะเขาเป็นหมูที่ สายเลือดเขานะครับมีความก้าวร้าวนะครับผมการเอา ดูล็อก แม้แต่เอามาเฮ็ดอันพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ก็ยังเฮ็ดยากเลยนะครับเพราะที่นี่หมูขุนที่เขาได้รับเลือดดูล็อกมาแล้วนะนะเขาจะมีความก้าวร้าวในสายเลือดของเขานะครับผมเฮ็ดยากนะครับ หางเทียก็กัดลูกเจ้าของหางเทียก็บ่ลูกให้ลูกกินนมอีหยังประมาณนั้นนั่นนะครับผม แลกเปลี่ยนกันเนี่ยเด้อครับ ทางคุณมีข้อมูลอีหยังเนาะ หรือเอาหมูสามสายเฮ็ดแม่พันธุ์บ่ <laughs> แนะนำผมเนี่ยนะครับ บางคนเขาก็เฮ็ดได้อีหลีเออมีเพื่อนสมาชิกทักมาอยู่ว่าเฮ็ดได้ เฮ็ดได้อีหลีครับเฮ็ดได้อีหลีแต่ว่าก็เป็นส่วนน้อยเนาะอันที่แม่เขาที่สิมีความสมบูรณ์ มีความสมบูรณ์ในทั้งเอ่อทั้งโครงสร้าง เอ่อทั้งความสมบูรณ์ในในของสายเลือดนะครับผมบ่ให้จังซี่ ก็สิมีอยู่แต่ก็สิน้อยโตนะครับบ่คืออันแม่สองสายที่เฮาเฮ็ดมาจังซี่ แนะนำกันแหน่เด้อครับผม หมู่เจ้าคิดว่าจังใด <laughs> ลุงป้าน้าอาเอ่อเอื้อยอ้าย พี่น้องผู้เลี้ยงอันมีละมีใจรักในการเลี้ยงหมูนั่นล่ะนะครับ เอาหมูแม่พันธุ์สองสายหรือสามสายเฮ็ด หรือมีข้อดีข้อใดเอ่อข้อเสียจังใดนะครับผมแนะนำผมเนี่ยบอกผมเนี่ย <laughs> เพื่อสิได้มีข้อมูลนะครับผู้เพิ่นได้ฟังได้ยินนำเฮาเพิ่นก็สิได้มีความรู้นำกันเนาะ โอเคครับผมขอบคุณครับ